ผู้หญิงส่วนมากเวลาแบบ เป็นแม่บ้านเนาะ มันไม่มีใครแบบมาแต่งหน้าแต่งตัวแบบทำแม่บ้านทำงานแม่บ้านหรอกถูกไหม เพราะว่าวันๆมันก็จะแบบหัวยุ่งหัวฟูแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เอิญก็จะมาเป็นแม่บ้าน <laughs> โอเค ช่วงนี้ก็จะเป็นแม่ศรีเรือนในครัวเป็นอีตัวบนเตียงนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าแบบสนุกกับการทำอาหารมากรกหน่อยแหละ เพราะว่า กวาดอาทิตย์ละครั้ง ก็จะแบบรกๆหน่อย อุ๊ยอันนี้ ไอ้ฉันได้ ปิดไว้ เราก็มากวาดในห้องครัว เมื่อเช้าห้องครัวก็จะรกๆหน่อยเพราะว่าเมื่อเช้า ทำอะไรนะ อุ้ยยุงกัดทำ พิซซ่า แต่ใช้ มันฝรั่งทำแล้วก็ทำแหนมส้ม <laughs> จริงๆอ่ะถ้าแบบว่า แหนมส้มใช้ใบตองห่อ จริงๆถ้าแบบว่าให้เงินเดือนผู้หญิงอะนะเดือนละ10,000เนี่ยเขาก็จะแต่งตัวสวยๆมาทำงานบ้านเนาะแต่นี่เขาไม่ได้เงินเดือนเยอะ เขาก็เลยไม่แต่งตัวมาทำงานบ้านเขาก็เลยแบบซกมกมอซอเลี้ยงลูกไป ใบกล้วย โอ้ยหมกไว้นี่ก่อน มันไม่มีถุงนะคะ จริงๆไม้ถูเรามีนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันไม่ได้อรรถรสเนาะ เราก็ใช้ผ้านี่แหละ เช็ดโต๊ะไปก่อน อันนี้คือแบบ เช็ดทุกวันนะเพราะกินข้าวแล้วมันเลอะ แต่วันนี้ก็ต้องเช็ดอีก มีแม่บ้านแบบนี้ดีไหม <laughs> น่าจะดีนะ เป็นอีแจ๋วไปเลยวันนี้ นั่งเช็ดไม่สะใจ อะไรที่มันสะใจเเราก็จะทำ นะ โอเค สะอาด ตามด้วยงานถูพื้น ไม้ถูพื้นก็มีนะ แต่ว่าเราอยากถูแบบนี้โอ้ยลื่น ไม่เน้นสะอาดนะคะ เน้นท่า อุ้ยลื่นดีแท้ ไม่ต้องถามว่าเขาด้านทำไมเขาด้านทำไมเขาช้ำนะคะ ไม่ต้องถาม นี่แหละสาเหตุ โอ้ย เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ โอเค ทิ้งใบตองลงนี่เมื่อกี้ จะต้องมาเก็บ อยู่ดี ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ส้มหมูที่ทำไว้ หวังว่ามันจะไม่เน่านะ โซดากระเทียม ถ้วย ไม่เยอะ ขอกินน้ำหน่อยแล้วกันหน่อย โอเค ถ้วยไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่าล้างตลอด <laughs> ไม่ได้สิ ล้างถ้วยแบบเอิญ มันจะธรรมดาไปได้ยังไงล่ะคะ ก็ล้างถ้วยไปเลยสิคะ บางคนบอกถ้ามันจะทรมานขนาดนั้นไม่ต้องทำก็ได้มั้งเอิญ มันคือความสุขอะทำไงได้ ปกติเราก็ล้างแบบธรรมดาแบบ โอ๊ย นั่งแบบนี้แล้วกัน ปกติเราก็ล้างแบบธรรมดาทุกวันทุกวันอยู่แล้วเนาะ วันนี้เราล้างแบบนี้จะเป็นไรไป รับจ้างนะ แม่บ้านนะ รับจ้างทำงานแม่บ้าน วันละ500เยอะไปไหมอะ <laughs> ล้างสาก อุ้ยน้ำไหลเยิ้มเชียว ล้างสาก อันนี้คือท่าล้างสากนะคะ นี่ลูดขึ้นเอ้ยลูดขึ้นลูดลง ขึ้นลงขึ้นลง สาก แค่นั้นแหละสาก โอเค ไว้เอลเคส นั่งนานไม่ได้ ลงก่อน ร้อนใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย สากนี้ต้องล้างดีๆมันต้องใช้ หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทุบกระเทียมตำโขลก ว้าว ทำงานตัวเองวันละ3 ชั่วโมง ทำกับข้าว5 ชั่วโมง เอาเวลาไหนไปหาเงิน เสร็จแล้ว ถ้วยมันไม่เยอะเราต้องแบบเน้นลีลาไว้ก่อนนะโอเค เราไปทำงานบ้านสักวันไหมคะ